พื่อนวันนี้พามาดูนี่นะครับ ต้นกระพี้เขาควายนะครับ เสน่ห์ของต้นเขาคืออะไรนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆไหนเนาะมาดูใกล้ๆครับนี่ฮะ จะมีหนามออกมาอย่างนี้นี่นะครับนี่ โอ้รอยรังแตน หนามอย่างนี้นะครับ <coughs> นี่ฮะเลยได้ชื่อว่าเขาควายนะครับเนาะ <coughs> ลักษณะเป็นเขาเหมือนเขาควายนะครับ ทีนี้พอเขาโตขึ้นมาปั๊บเขาจะแตกกิ่งนะครับแตกกิ่งปั๊บก็พุ่งขึ้นมาแตกกิ่งนะครับแล้วก็จะพุ่งขึ้นไปแล้วก็แตกกิ่งอย่างนี้นะครับ ไปเรื่อยๆเห็นไหม ขึ้นแตกขึ้นแตกอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ <coughs> เราก็ไม่ต้องแต่งต้นอะไรเลยนะครับพอแตกปั๊บเดี๋ยวเขาก็สลัดกิ่งล่างทิ้งไปเรื่อยๆเราจะขึ้นตรงขึ้นตรงไปอย่างนู้นนะครับ นี่คือธรรมชาติของกระพี้เขาควายนะครับ เป็นไม้ป่านะครับ มีมากทางภาคใต้นะเพื่อนนะเขาชอบความชุ่มน้ำสักหน่อยนะครับ เนื้อของไม้ก็จะเป็นสีดำเงางามมากนะครับ เราก็เลยอยากได้พันธุ์มาปลูกไว้ เพื่อมีความหลากหลายในพื้นที่นะครับเนาะก็ได้เมล็ดพันธุ์มาจากพี่ๆอสมนะครับ ที่อยู่ที่ ละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ได้มาทดลองเขาให้มาถุงใหญ่ครับ เราปลูกเป็นแค่3ต้นนะครับ วันนี้นะครับ ต้นก็ขนาดนี้แล้ว พาเพื่อนๆมาดูกระพี้เขาควายต้นโตๆครับ1 ปีนี่ สูงขนาดนู้นแล้วครับ ลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ